สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำนะครับการติดตั้ง Snipping Tool อัปเดตใหม่นะครับที่สามารถบันทึกวิดีโอได้แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทางเว็บนะครับนิชาพัฒน์ ดอท คอม นะครับเนี่ยครับลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เครดิตนะครับ เพราะว่า ท่านได้ทำนะครับ คลิปสอนนะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับให้เราได้ download มาทำตามได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับครูอภิวัฒน์ก็ขออนุญาตมาลองทำตามดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลเหมือนในคลิปท่านหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ขอยกเครดิตให้ท่านแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจะ ทำการ download นะครับจากลิงก์เมกานะครับ ก็คลิกมาก็จะได้เป็นลิงก์นี้นะครับ แล้วก็กด download นะครับ ตอนนี้ download เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองทำติดตั้งดูนะครับทำตามเลยนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็กดอัปเดตนะครับ แล้วตอนนี้มันก็จะขึ้น install นะครับ ซึ่งเดิม Snipping Tool เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเครื่องมือแคปหน้าจอหรือว่าจับหน้าจอนะครับ ที่เป็นรูปภาพอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ถ้าเราอัปเดตนะครับ ถ้าเราอัปเดต มันจะสามารถแคปหน้าจอแบบคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ เราก็ลองมาทำดูนะครับ ตอนนี้จะทำการติดตั้งนะครับ แพ็กเกจที่ทำการ download ลงมาแล้วนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่วิ่งปรืดๆแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเนี่ยครับ เครื่องมือมาแล้วนะครับ วิธีการเรียกใช้เครื่องมือนะครับ ก็คือ กดปุ่มคีย์บอร์ด Windows Logo นะครับอ่าปุ่มคีย์บอร์ด Windows Logo แล้วก็กด Shift แล้วก็ตัว S นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องมือนี้ขึ้นมาเลยนะครับ จากเดิมนั้นเวลาจะแคปหน้าจอนะครับ ก็มีแค่คลิก New นะครับ แล้วก็แคปเลย แต่ตอนนี้มีปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมาคือ Record อ๋อยอดเยี่ยมเลยนะครับ พอเรากดปุ่ม Record นะครับ มันก็จะมาที่นะครับเครื่องมือนี้ แล้วก็มา New นะครับ วิธีการใช้งานนะครับสมมติว่าเราอยากบันทึกเป็นคลิปนะครับ แล้วก็มาที่ Record ก่อน เรามาที่ New นะครับ เมาส์เราจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เราบอกว่า Draw Shape ก็คืออยากอัดหน้าจอแบบไหน ทั้งหน้าจอแล้วก็ลากเป็นเส้นประแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ปล่อยเมาส์เสร็จแล้วก็กด Start นะครับ กด Start นี่ครับ พอ Start เสร็จก็ สาม สอง หนึ่ง อ่าโอเคนะครับ นี่คือนะครับการใช้เครื่องมือนะครับ Snipping Tool Record เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเราทำการอัด Record เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ Stop ตรงนี้ครับ นี่หยุดนะครับมันก็จะได้ตรงนี้มา แล้วก็จะมีปุ่ม play นะครับ นะปุ่ม play ดูว่านะครับตอนที่เราอัดเนี่ยนะครับ เราพูดอะไรขยับเมาส์อะไรยังไงนะครับ ถ้าเรานะครับยังไม่พอใจนะครับเราก็ลบทิ้งแล้วก็อัดใหม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราพอใจแล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับตอนอัดว่าไมค์นะครับเราได้เลือกไมโครโฟนนะครับ มันตรงกันกับชนิดไมค์ที่เรากำลังอัดเสียงหรือเปล่านะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวว่าทำไมอัดมาแล้วนะครับ ไม่มีเสียงมีแต่คลิปนะครับ แต่ยังไงก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่า เราสามารถที่จะอัดเป็นสื่อการสอนก็ได้นะครับ หรือว่าจะนะครับอธิบายนะครับ เล็กๆน้อยๆแก้ปัญหานั่นนี่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ Snipping Tool เวอร์ชันใหม่ บันทึกเป็นวิดีโอได้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ